ช้างดาว
มันสบายดีเนาะ
<laughs> ยังอยู่ในซีรีส์ของสาวจบใหม่ทำงานในด้านการเงินครับ เราได้แล้วลุคคือต้องอยู่ในสูทที่สีเข้มๆ accessory พอดีพอดีกระเป๋าพอดีพอดี อีกหนึ่งคำถามที่จะไม่ถามไม่ได้เลย แล้วรองเท้าล่ะครับ อาจจะอยู่แบบล่างสุดไกลสุดเลยนะจำเป็นไหมว่าจะต้องแบบ match หรือไม่ match แบรนด์หรือไม่แบรนด์ถูกหรือแพงอะไรอย่างนี้
ตอนที่เบมกำลังมองหาผู้ช่วยแล้วเบมอยากได้คนมาดูแลเด็กเบมดูตั้งแต่หัวจรดเท้า
ครับ แสดงว่ารองเท้าก็จำเป็น
เพราะเบมอยากรู้ว่าเขาให้ความใส่ใจขนาดไหน
ช้างดาว
มันสบายดีเนาะ
<laughs>
มันสบายเกินไป
เอาเกินไป
เกินไปคราวนี้เราทำงานเรื่องของความน่าเชื่อถือสูง
ครับ
รองเท้าที่เรียบร้อยที่สุดสำหรับผู้หญิงอันนี้เราพูดถึงผู้หญิงเนาะก็คือคัตชูค่ะ
คัตชู
คัตชูควรจะมีความสูงขึ้นมานิดนึง
ครับ
บางคนบอกว่าก็ใส่รองเท้าคัตชูเหมือนกันแต่เป็นแบนๆอันนั้นเรียกว่า flat shoe คือรองเท้าแบบพื้นแบนเลยจริงๆมันเป็นรองเท้าที่ไม่ได้เป็นทางการ
flat shoe อื ม อือฮึอือฮึ
รองเท้าที่จะเป็นทางการขึ้นมาก็จะต้องมีส้นสูงขึ้นมานิดนึงประมาณ1นิ้วครึ่ง
มีส้นหนึ่ง ครับ
อันนี้พริมว่าควรมีนะคะ 1คู่แล้วรองเท้าก็ควรจะเป็นรองเท้าที่หุ้มทั้งหมด
อืม อือฮึไม่ต้องโชว์เล็บขบ
ไม่ต้องโชว์เท้าเลยอันนี้ถือว่าเป็นรองเท้าที่เป็นทางการ
<laughs> เป็นทางการครับอืม
แล้วถ้าเกิดว่ารองเท้ากับกระเป๋าแมทกัน
อือฮึ
อันนี้คือแบบโอ้โหเนียบมาก
อืม
แต่ความแฟชั่นปิมเข้าใจบางทีมันก็อาจจะมีบ้างที่กระเป๋าอาจจะมีสีที่แตกต่าง
ครับ อืมโอเคลองดูนะครับผมเราดีไซน์มาทุกอย่างแล้วดีเป๊ะและอยากให้ไปตกม้าตายที่รองเท้านะไปลองปรับใช้ดูนะครับ
ค่ะ